สวัสดีครับ แดงโปรดชีวิตดินครับ คลิปนี้จะมาขุดสระกันครับ พื้นที่ที่ใช้ขุดสระลูกนี้นะครับ เป็นพื้นที่ดินทรายครับ ที่ดินแปลงนี้ผมจะปลูกมันสำปะหลังนะครับ เพราะว่าดินทรายนี่ถ้าปลูกพืชชนิดอื่นผลผลิตไม่ค่อยจะดีนะครับ ทำการเกษตรสำคัญสุดนะครับ ก็คือน้ำนะครับอันดับหนึ่งส่วนเรื่องดินก็เป็นอันดับที่สองนะครับ สระนะครับควรจะขุดลึกเท่าไหร่ ถ้าโดยหลักการแล้วก็ ควรขุดให้ลึกมากกว่า 4 เมตรขึ้นไปนะครับ ก่อนจะขุดสระนะครับ เราก็ต้องสำรวจพื้นที่ของเราให้ดีนะครับ ว่าจุดไหนที่เหมาะจะขุดสระ จุดไหนที่เหมาะที่จะขุดก็คือจุดที่เป็นต่ำที่สุดในพื้นที่ของเรานะครับ ซึ่งก่อนที่จะขุดสระนะครับ ก่อนหน้านี้มีการขุดสระไว้แล้วนะครับ คือสระลูกนี้สามารถเก็บน้ำอยู่นะครับ ผมก็เลยมาขุดสระลูกนี้เพิ่ม โดยหลักการก็คือน้ำจะระเหยนะครับ วันละ1เซนติเมตรใน 1 ปีนะครับ ก็จะน้ำก็จะระเหยไปประมาณ 3 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะขุดให้ลึกกว่า 3 เมตรนะครับ ก็คือ 4 เมตรขึ้นไป ส่วนตัวผมไม่ได้อิงหลักการมากนะครับ ผมจะอิงที่หลักงบประมาณของตัวเองเป็นหลักนะครับ ว่า มีงบเท่าไหร่นะครับ ขุดสระก็จะใช้งบสูงพอสมควรนะครับ ไหนจะเรื่องดินอีกนะครับ เราขุดขึ้นมานี่ดิน จะเยอะมากนะครับ ถ้าเราขุดยิ่งลึกนะครับ ปริมาณดินก็จะเยอะ ถ้าเราไม่นำดินออกไปถมที่ เราก็ต้องมีพื้นที่นะครับสำหรับเอาไว้สำหรับวางดินนะครับ ที่ขุดขึ้นมา เพราะฉะนั้นผมก็จะขุดไม่ใหญ่มากนะครับ เนื้อที่ของสระลูกนี้ก็ประมาณ 2 งานนะครับ เกือบ 2 งานก็คือ 700 ตารางเมตรนะครับ พื้นที่ แล้วผมก็จะขุดให้ลึกอยู่ประมาณที่ 4 เมตรนะครับ เพราะผมรู้ว่า พื้นที่ตรงนี้นะครับ สามารถเก็บน้ำได้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นดินทรายนะครับ สำหรับค่าใช้จ่ายในการขุดครั้งนี้นะครับ เนื้อที่ 700 ตารางเมตร ลึกอยู่ที่ประมาณ 4 เมตรนะครับ ใช้เวลาขุดทั้งหมด 20 ชั่วโมง ค่าขุดก็อยู่ที่ชั่วโมงละ 1,500 บาทนะครับ รวมเป็นเงิน 30,000 บาทนะครับสำหรับสระลูกนี้ สระลูกนี้พอขุดไปที่ระดับ 4 เมตรนะครับ เริ่มมีน้ำออกครับถึงตาน้ำแล้ว แล้วก็ผมก็เลยให้รถนะครับ ลงไปขุดข้างล่าง เพื่อเป็นสะดือน้ำนะครับ ขุดไว้ที่เป็นหลุมนะครับ ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ 3 ตารางเมตร แล้วก็ลึกลงไปอีกก็ประมาณ 3 เมตรครับ สำหรับสะดือน้ำนะครับ เราขุดไว้ก็เพื่อที่จะใช้น้ำนะครับ ในช่วงที่น้ำยังไม่เข้าสระนะครับ คำนวณคร่าวๆนะครับสำหรับ สะดือน้ำนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับ 25 คิวนะครับ 25 ลูกบาศก์เมตร ประมาณ 25,000 ลิตรนะครับ
Okay.
ข้อเสียของ สระบ่อดินทรายนะครับ ก็จะเป็นในช่วงฤดูฝนนะครับ จะมีการกัดเซาะ ตลิ่งหรือว่าขอบสระเนี่ยมันก็จะพังง่ายนะครับสำหรับการแก้ไขผมก็จะเอาแฝกนะครับ มาปลูกบริเวณขอบสระหรือขอบบ่อนะครับ ส่วนดินที่ขุดขึ้นมาก็คงต้องปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ เพราะยังไม่มีงบประมาณที่จะเอาไปถมนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่ามีน้ำเริ่มออกแล้วนะครับ สำหรับคนที่มีงบประมาณนะครับ ดินที่ขุดขึ้นมาแล้ว ถ้าเอาไปถมเลยก็จะดีนะครับ จะได้ทำงานเสร็จขั้นตอนเดียวนะครับ ตรงนี้ก็จะทำทางน้ำเข้านะครับ เพื่อให้น้ำฝน ได้ไหลเข้าสระนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ได้จ้างรถมาแล้ว ผมก็ได้ให้รถนะครับ ขุดเป็นบ่อพักน้ำ เพื่อที่จะทำบ่อผ้าใบนะครับ ขนาดก็จะอยู่ที่ 2.5 เมตร คูณ 12 เมตรนะครับ แล้วก็ลึกโดยประมาณนะครับ 1 เมตรครึ่ง เดี๋ยวบ่อตรงนี้เดี๋ยวจะซื้อผ้าใบมาปูนะครับ เป็นบ่อพักน้ำเพื่อที่แปลงด้านบนนะครับ เวลาเราให้น้ำหยดแรงดันของปั๊มนะครับ มันไม่ถึงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ